ก่อนที่จะมาเจอเขาเนี่ยมันล่าขนาดไหน
พี่ถามนะผมออกทุกรายการไม่เคยถามคำนี้นะ
ก็นี่เลย
มันก็จะมีเข้ามาเองแล้วเราก็คุยปกติ
ใช่ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้ชอบเขาในเชิงแบบเป็นอยากเป็นแฟน
แฟน ชู้สาว
ไม่มีอะไรทำมั้งก็ลองหยอดหยอดไปอะไรเนี้ย
ครับ
ก็เหมือนกับเข้าล็อก
เมียก็เป็นนักมวยจ้างเมียเลิกชกมวยดีกว่า เดี๋ยวพี่หาเลี้ยงเอง
ถามเขาว่าเขามั่นใจจะได้แชมป์ไหม
อ่ะ
อืม
ถ้าไม่มั่นใจผมให้1.5 ล้านเรารู้ว่าการชกมวยมันก็เจ็บมันแหละผู้หญิงเขาก็เป็นเพศแม่เราเจ็บคนเดียวดีกว่าเลี้ยงเขาดีกว่าเนี่ย
ตอนนี้นะชกแมตช์หนึ่งได้เท่าไหร่นะ
ก็ล่าสุด8ครับ
8 ล้าน
8 ล้านบาทก่อนจะมาเป็นรถถังวันนี้มันผ่านมากี่ไฟต์แล้ว
มันไม่ได้นับนะบอกก็เกือบพันนะ
เฮ้ย
วันนี้เป็นถึงแชมป์โลกแต่
ครับ
ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นการต่อยมวยของเขาเนี่ยเริ่มจากชีวิตลำบากลำบาก
อืม
ตอนนี้นะชกแมตช์หนึ่งได้เท่าไหร่นะ
ก็ล่าสุด8ครับ
8 ล้าน
8 ล้านบาท
8 ล้านบาท
8 ล้านบาทขอต้อนรับรถถังจิตรเมืองนนท์แล้วก็อัยด้าลูกทรายกองดินสวัสดีฮะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือฉายาทั้งคู่เลยไม่ใช่ชื่อจริงๆถูกไหม
ใช่ครับใช่
เป็นฉายาในวงการมวยท้งคู่เลยเขาเป็นนักมวยทั้งคู่
ใช่ครับผัม
ครับ
เป็นแชมป์โลกมวยไทยซุปเปอร์สตาร์
ใช่ครับ
ล่าสุดเนี่ยชนะน็อกกำปั้นเม็กซิโกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่
ป้องกันเข็มขัดที่ได้บอก8 ล้านเนี่ย
ใช่ครับป้องกันแชมป์มวยไทยครับก็รุ่นไฟเวทที่อเมริกาครับ
อืม ฮะ
ไปต่อยที่อเมริกาแล้วรักษาแชมป์ไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้โห
ส่วนอัยด้า เป็นเคยคุยแล้ว เป็นหัวหน้าพ่อเขาเนี่ย
พ่อเป็นหัวหน้าค่ายมวย
พ่อเขา
เป็นค่ายมวย
เออ
ค่ายมวยโด่งดังเลยในวงการมวย
ครับ
ครับ
จริงๆก็เป็นนักมวยเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วหนูชกมวยกับเขาด้วย
ชกค่ะ
ก็คือชกตามเวทีอย่างเงี้ยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่กี่ขวบลูกชกมวยตั้งแต่
ตั้งแต่7 ขวบค่ะ
โอ้โห
7 ขวบ
7 ขวบเนาะ
เราชอบหรือว่าเป็นเพราะเราคลุกคลีกับวงการมวยเลย
คุกคีกับวงการเพราะว่าเกิดมาก็แบบพ่อก็มีค่ายมวยเลยอย่างเงี้ยใช่ใช่ค่ะ
ก็อยู่ค่ายมวยเลยอ่ะ
อืม
แต่ไม่ธรรมดานะต่อยจนได้เป็นแชมป์นะ เป็นแชมป์อะไรครับตอนนั้น
ค่ะก็ เคยมีโอกาสได้เป็นนักมวยหญิงคนแรกในเวทีมวยราชดำเนินค่ะแล้วก็ได้รับชัยชนะออกมา
ชัยชนะด้วย
ใช่
ในรอบ77 ปีนะ
อ๋อปกติพอเวทีมวยราชดำเนินเขาไม่ให้ผู้หญิงขึ้น
ใช่
เขาไม่ให้ผู้
ชก
ใช่
หญิงขึ้น
ใช่ไหม
ใช่
เออ
เราเป็นคนแรกที่ได้โอกาสขึ้นชกตรงนั้น
ใช่ค่ะ
ก็คือมันเปลี่ยนไปแล้วทุกวันนี้ก็มีนักมวยหญิงเนี้ยไม่ใช่มีเฉพาะนักมวยชายถูกต้องไหมฮะ
ครับ
ครับผม
รถถังเนี่ยบอกเอางี้เมียก็เป็นนักมวย
อืม
แม่ฉลาดจ้างเมียเลิกชกมวยดีกว่า เดี๋ยวพี่หาเลี้ยงเอง ยังไง
ไม่ก็ไม่อยากเรารู้ว่าการชกมวยมันก็เจ็บมันแหละ
ครับ
ครับ
แล้วก็เราผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเขาก็เป็นเพศแม่นะเราก็ได้มาเป็นคู่ชีวิตแล้วเราอยากให้เขาดูแลสุขภาพมากกว่าตั้งเป้าให้มีลูกมากกว่าเนี่ยครับ
อ๋อเพื่อจะมีทาย
อ๋ออยากมี
อยากมี
าท
ใช่ครับ
ลูก
แล้วทำไมต้องจ้างแค่ทำไมจ้างแค่ล้านเดียวเราได้ค่าตัวต้องเยอะ
ก็เลย เขาชอบ ไม่ใช่ไม่ก็คือเขาจะมีมวยรอบ RWS นี่แหละครับของเขาที่เขาชกอยู่ก็คือ
ครับ
อ่า
ที่หนึ่งอะ3 ล้าน
โอ้โห
อ่า
ถ้าเป็นแชมป์อะ3 ล้านครับ
โอ้
ผมก็เลยจ้างถามเขาว่าเขามั่นใจจะได้แชมป์ไหม
อ่ะ
อืม
ถ้าไม่มั่นใจผมให้1.5 ล้าน
ให้ครึ่งหนึ่ง
โอ้โหครึ่งหนึ่งเลย
ให้ครึ่ง
ใช่
เอาไปก่อน
หนึ่ง
ใช่
ครึ่งหนึ่ง
คือไม่ต้องไปเจ็บตัว
ใช่ไม่ต้อง
ไม่ต้องเจ็บตัว
ไม่ต้องไปเหนื่อย
ไปชก อ่ะแล้วถ้าชกก็คือมันเป็นสี่ไฟต์ใช่ไหม
ครับ
ไฟต์ละ4-5 หมื่นเดี๋ยวจ้างด้วย รวมเบ็ดเสร็จด้วยในแต่ละไฟต์อย่างเนี้ยก็คือจ้างคือไม่ต้องชกอ่ะ
อืม ครับ อืมแต่เรา
อ่า
นั่นแหละ
มั่นใจว่าเราชนะ ใช่ไหมเราอะ
เราตอบว่าไงเอาไหมเห็นด้วยไหม1.5 ล้าน
หนูก็อยากแต่ว่าเขาก็บอกว่าถ้าอันนี้ก็หนูก็โลเลแล้ว <laughs> ลังเลแล้ว
เออ
ตอนหน้าไม่ต้องเจ็บตัว
ไม่เจ็บตัวด้วยเนาะไม่เจ็บตัวด้วยนะ
ครึ่งหนึ่งด้วยครึ่งหนึ่งเลยอ่ะเออ
ใช่อย่างเนี้ยก็ประมาณนั้น
ก็เลยตกลงว่าไม่ชกแล้วกันเอา1.5 ล้านดีกว่า
<laughs>
เพื่อพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกันไม่ใช่เรื่องของ
ค่ะ
ใช
เนาะ
เงินหรอกพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกันมากกว่า
่ แล้วเราก็ไม่อยากให้เขาเจ็บตัวด้วยเนี่ยเราเจ็บคนเดียวดีกว่าเลี้ยงเขาดีกว่าเนี่ย
เนาะ
โอ้
โหน่ารัก
จริงนี่หัวหน้าครอบครัวจริงๆ
จริงจริง
จริงๆอยู่ดีๆเนาะแปลกเนาะ นักมวยกับนักมวยว่ะไม่เคยสัมภาษณ์แฟนเป็นนักมวยนักมวย
อืม
จุดเริ่มต้นจริงๆขอย้อนกลับไป3 ปีก่อนแต่งงานกันเป็นนักมวยทั้งคู่โอ้โหเป็นข่าวดังทั่วไปหมดเลยเนาะ
ครับ
อัยด้าไปรู้จักเขาได้ยังไงลูก
ก็หนูเป็นนักมวยก็คือเห็นพี่เขาในวงการเห็นเขาชกเก่งอะไรเงี้ยก็คือมีชื่อในวงการเงี้ยค่ะก็ติดตามเขาชอบสไตล์การชกเขาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ อืม อืมก็ชื่นชอบเหมือนเป็นรุ่นพี่ในวงการท่านเอง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ชอบเชิงมวยคนนี้ว่ะ
ใช่
เชียร์เขาดีกว่าอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
เออ
เห็นบอกความรักเกิดจาก Facebook
ใช่ค่ะ
นี่
นั่น
นี่นี่
add ไป add มา
ใคร add ใครก่อนเนี่ยใคร add ใครก่อน
คือตอนแรกหนู add เข้าไปก่อน
อ่า
ใช่ก็คือเห็นเขาว่า reply story อะไรแบบเนี้ยใช่
ครับผม
อืม
มันเป็นสัญชาติของลูกผู้ชาย
ก็คือ
เออเลย
<laughs>
เก๋าเก๋าเลย
มีผู้หญิง add เข้าไปเยอะไหมช่วงที่เราดังๆอืม
ก็มีครับมี ครับแต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบคนเข้าหาผมจะชอบเข้าหามากกว่า
ครับ
อ๋อเขาหา
ถ้าผมใช่
อ๋อ
มากกว่า
ใช่นะ มันดีกว่าที่คนที่เข้าหาเราเรารู้ว่าเขามาในตอนที่เรามีชื่อเสียงหรืออะไรเงี้ย
เออ อ่า
เรามองคนออกใช่
มันคนละแบบกันแล้วถูก
คนละแบบ
ครับใช่ครับ
ต้องไหมล่ะมา
กันแล้ว เล่าย้อนไปก่อนยังไม่ได้แต่งงานได้ไหมฮะขออนุญาตเนาะอย่างสมมติตอนยังไม่แต่งเห็นคุณนิกกี้บอกมาว่าโอ้เราฮอตมากเลย
อืม
พูดได้ไหมฮะ
<laughs> ก็พอมีครับ
ก็คือเจ้าชู้อะ
พอมี
ก็
ก็นักมวยไง
เจ้าชู้ขนาดไหนนักมวยอะ
เจ้าชู้ใช่ไหม ใช่ไหมรถถัง
ลิเกนักมวยแล้วเนี่ยเจ้าชู้ตลก
มันก็ไม่เชิงเจ้าชู้หรอกครับแต่ก็คบแล้วก็ถ้าไม่โดนใจก็เลิก
อ่า โอ้โห
คบใหม่อะไรประมาณ
เห็น
ไม่เสีย
เนี้ย
ไหมล่ะแม่
เวลาไงไม่เสีย
ใช่ใช่อะไรเงี้ย
เออ
เวลาถูกไหม
ไปเรื่อยๆได้ครบทุกอาชีพ
ไปเรื่อยๆครับ
ทุกอาชีพหรือทุกจังหวัด
ทุกจังหวัด
อ่า
ทุกอำเภอ
ทุกแมตช์เปลี่ยนแฟนทุกแมตช์จริงไหม
เดี๋ยวแมตช์หน้าแล้วเป็นพี่มดดำเลยกัน
โอ้
สมัยหนุ่มๆนี่สมัยหนุ่มๆแบบรุ่นๆอะไรเงี้ย
จริงไหม เปลี่ยนแฟนทุกแมตช์จริงไหม
จริงไหม
มันก็ไม่เชิงนั้นแล้วก็แต่ผมไม่เคยชอบ ไม่เคยมีแฟนภาคใต้นะครับ
อืม
ผมเกิดภาคใต้นะแต่จะมีอีสานเหนืออะไรนี้ก็จะมีอะไรเงี้ย
อืม
แม่เขาบอกว่าไงรู้ไหม
ครับผม
ถ้าไม่ได้มาเป็นนักมวยอ่ะ ลูกก็เป็น LGBT แน่นอน
เฮ้ย
อืม
จริงเหรอ
แม่เขาพูดกับฉันเองอ่ะ
ทำไมอ่ะ
บอกลูกชายก็นักมวยเข้มแข็งเนี้ยถ้าสมมติลูกเขาไม่ได้มาเป็นนักมวยอ่ะแม่เขาพี่สาวเขามั่นใจว่าไม่ใช่ผู้ชาย
เออ
จริงเหรอ
เพราะว่า ต้องเรียกว่าครอบครัวผมเนี่ย10 คนแล้วผู้หญิงอะ7ผู้ชาย3
อืม
โอ้
โ
แล้วผู้
โหพี่น้อง 10 คน
ห
ใช่ครับแล้วผู้ชายเนี่ยก็โตห่างจากผมก็เยอะอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
แล้วผมก็จะอยู่แต่กับพี่สาวเพราะแม่ทำงานพ่อทำงานแม่ก็จะโยนให้พี่สาว
อืม
อืม
ดูดนมพี่สาวอยู่กับผู้หญิงนะ
เออ
พอเข้าโรงเรียนผมก็ ก็ตามนิสัยก็ติดผู้หญิงก็คือไปเล่นหมากเก็บกับผู้หญิงไม่ได้เล่นกับผู้ชายนะ
อ๋อเพราะเราคุ้นเคยกับการเล่นกับผู้หญิง
อะไรประมาณนั้นครับ
ก็คือเอาง่ายๆก็คือโตมากับผู้หญิงอย่างเดียวไม่คือไม่ได้มีสังคม
ใช่ครับ
ผู้ชายเลย
ไม่มีสังคมผู้ชายเลย
ใช่ครับ
เออ
เออ
ใช่ครับ
แล้วเริ่มต่อยมวยตอนอายุเท่าไหร่ทำไมถึงไปต่อยมวยตอนนั้นเพราะอะไร
9 ขวบครับว่าตอนแรกผมชอบกีฬาครับผมเล่นกีฬาฟุตบอลเล่นกีฬาเปตองกันโรงเรียนให้โรงเรียนเนี่ยครับ
แต่ก็เล่นกับเพื่อนเพื่อนผู้หญิงพี่พี่ผู้หญิง
อืม
ก็ไออดิเรกก็คือไปเล่นหมากเก็บ
อ่า
อ๋อเล่นหมากเก็บตอน
<laughs> อะไรเงี้ย
ก็คือเล่นกับผู้หญิงหมดน่ะ
นั้นโอ้โห
อะไรเงี้ยแต่พอ
คืองานอดิเรกเล่นกิจกรรมผู้หญิง
<laughs> ใช่แต่ก็พอมาแบบ9 ขวบ10 ขวบเนี้ยก็คือแบบไอ้ก็ไปเล่นกีฬาสีอะไรเนี้ยก็เลยเริ่มมีเพื่อนแต่
เริ่มมีเพื่อนแล้ว อ่า
แต่ก็โอเคละอยู่ดีๆก็แบบมีความรักกายแบบว่าจากที่เคยแบบมีความเป็นเอาง่ายๆนะน่าจะเป็น LGBT เหมือนฉันหรืออะไรเงี้ย
อืม
อืม
แต่ปรากฏอยู่ดีกลายเป็นนักมวยแบบกลายเป็นนักล่า
นักล่าแบบว่า
เป็นนักล่านักล่า
ล่า
นัก
ผู้หญิงไง
อะไรจ๊ะ อ๋อล่า
ล้าแล้วตอนนี้ล้าแล้วเหรอ
ล่าแล้ว
ตอนนี้ล่าแล้วก่อนที่จะมาเจอเขาเนี่ยมันล่าขนาดไหน
ล่าแล้ว
เออ อดีตแล้วอดีตแล้วเรา
ครั้งแรกพี่ถามนะผมออกทุกรายการไม่เคยถามคำนี้นะ
ก็นี่รายการแฉไงนี่รายการ
ล่าขนาดไหน
ย้อนไปอดีตอดีต
แฉไง
อ๋อ
อดีต
อ๋อ
ตีท้ายครัวเขามีเซ็นเซอร์เยอะ อันนี้เขาเซ็นเซอร์ไม่ทัน
พี่ยิงตรงเลยแล้วไม่มีอะไรด้วยเลยนะเนี่ย ก็ไม่ได้ล่าอะไรขนาดนั้นครับมันก็จะมีเข้ามาเองแล้วเราก็คุยปกติ
ส่วนใหญ่จาก Facebook ล้วนๆได้แฟนจาก
ใช่ครับโซเชียลล้วนๆครับ
Facebook ล้วนๆนะ
ครับ
อืม
เพราะว่าเราเป็นนักมวยมีชื่อเสียงเห็น
ใช่ใช่
เนาะ
ความสำเร็จของเราคนเลยเข้าหาเยอะ
ห นูเองก็ไปใจ Facebook
ใช่ค่ะ
อืม
หนูเป็นคนสวยหนูเป็นคนเป๊ะหนูเป็นคนยังไงลูกเล่าซิ
เหมือนเราเหี้ย
ดีดีมันผ่านมาแล้วตอนนี้เราดีแล้วเออ
อ๋อ
ตอนนั้นรู้ไหมว่าเขาเจ้าชู้
ก็ตอนนั้นตอนที่เห็นติดตามเขาเนี่ยก็เห็นว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว
อ่ะ
อ๋อ
ใช่
แต่หนูก็ไม่คิดว่าจะได้เขาเป็นแฟน
แต่ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้ชอบเขาในเชิงแบบเป็นอยากเป็นแฟนใช่
อ่ะชู้สาว
เออ
ชื่นชม
คือชื่นชม
ชื่นชม
ในอาชีพ
แบบชอบ
ชมอาชีพ
เดียวกัน
ฝีมือ
เดียวกันนะ
อ่า
ใช่ประมาณนั้นใช่แต่ไม่คิดว่าเขาจะมาชอบหนู
แล้วยังไงครับ
อืม
<chuckles> ใช่
ฮะ
แล้วไปถูกใจคุณไอด้าเขาตอนไหน
เดี๋ยว
ก็ เหมือนแบบช่วงนั้นเราก็ห่างๆกับแฟนอะไรเงี้ยห่างๆก็ไม่ได้คุยกันแล้วเลิกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลิกแล้วก็รอกลับมาอยู่บ้านเนี้ยก็เหมือนก็ไม่มีอะไรทำมั้งก็ลองหยอดไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ฮะ ครับ
อืม
ใช่ก็ได้คุยกันอะไรประมาณนั้นก็พอคุยไปคุยมาก็เหมือนก็เข้าล็อก
อืม
เข้าล็อก
ใช่
แล้วไม่กลัวพ่อเหรอพ่อเขาเป็นโหเจ้าของค่ายมวย
เข้าล็อกเข้าล็อก
เรากลัว
นะ
เออ
ทำไมเรายังไม่ได้คุยกับพ่อเขา
นี่
<laughs> พ่อเขาต้องโหลูกสาวเราไม่กลัว
นี่
เพราะเขา
รู้
บ้าน
พ่อ
ประวัติไหม
ไวด้าบอกสิที่บ้านมีพี่น้องกี่คน
16 คน
16 คนนี่
16 คน
เยอะกว่าอีก
นะเยอะกว่าอีก
โอ้
เยอะกว่าอีก
พ่อแม่มีลูก 16 คน
โอ้โห
รถถัง10 คน
เออ
เธอดู
โอ้
ไม่แต่อีกอย่างหนึ่งคือพี่ชายเขาอ่ะก็รู้จักกับผมเพราะว่าพี่ชายเขาทำเขาเป็นนักข่าวมวย
อ๋อรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ครับเป็นพิธีกรด้วยอย่างเงี้ยใช่ครับรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คุณก็รู้ว่าเขาเป็นลูกใครอยู่ป่ะคุณรู้ตอนที่เขาไปจีบคุณรู้อยู่แล้ว
ก็รู้ว่าเป็นน้องสาวของบางติ๊บของบางยาอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็ไม่กลัว
เออเออเออ
ก็เราสนิทกันนะเราสนิทกับพี่ชายไง
อ๋อ
เราก็ไม่ได้กลัวอะไรเรารู้กันช่วยพี่ช่วยน้องกันมาพี่เขามาสัมภาษณ์เราเราก็ให้อะไรเงี้ยเขาอยากทำข่าวเราเราก็ให้อะไรเงี้ย
อ๋อแต่แรกด้วย
ฮะ
ดันกันมา
ขอเบอร์น้องสาวนะขอคุยน้องสาวนะ
ไม่ไอ้นี่คือยิงเฟซกันด้วยตรงไม่ได้ปรึกษาพี่ชายอะไรมากมาย
ยิงเฟซกัน ฮะ คือความรักมาจาก
เออ
Facebook ใหม่สักส่วนใหญ่เลยแต่อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่าคนนี้แหละต้องแต่งงานแล้ว
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ มันก็พอเราคบมา2 ปีนะ
เออ
เขายังเด็กไง
ครับ
เราความผมด้วยอาศัยผมอยู่กับผู้ใหญ่เยอะ
ครับ
ผมอยู่แต่กับผู้ใหญ่พอเขาตอนนั้น17
ครับ
17ผมก็ห่างกับผม5 ปีห่างกับผม5
17
ปีนะ
เขา17
ใช่
มึงพากผู้เยาว์อะไรอีรถถัง
โอ้
ก็คือ
17นี่คือมันพากผู้
ไปไงต่อเนี่ย
พระผู้
เยาว์
ไม่เป็นไรตำรวจไม่กล้ากับเราดูเรา
เยาว์นะ
ไม่
หมัดนะ
มันก็ถือว่าไม่พลาด
เพราะยังไม่
พอไปขอผู้ใหญ่
เพราะว่าเราเข้าทางหน้าบ้านผู้ใหญ่รับรู้
อ๋อผู้ใหญ่รับรู้หมดทุกคนรับรู้หมด
รู้ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเราก็ไม่ได้โดยประการอะไรมากมายเราไม่ได้
เออ
เออ
แอบแซบอะไรอย่างเงี้ย
แอบแซบแอบแซบ
อะไรประมาณนั้นก็
เออ
พอคุยมาพอได้2 เดือนความคิดมันเหมือนแตกต่างผมก็งานเยอะ แล้วก็ภาระก็เยอะครอบครัวผมต้องดูแลเยอะมากเนี่ย
ครับ
ก็เลยแบบทำให้ห่างกัน
เออ
อ๋อมีจุดห่างกัน
เลิกกัน
ไปประมาณ
เลิกกันประมาณปี
เลิกกันประมาณ8-9 เดือน
เ
อ๋อ
ปี
กือบปี
ปีหนึ่งเกือบปี
นึงกับปี
ใช่
เลยเหรอ
ครับ
ใช่ใช่เลิกกันไป
อืม
ใช่พอความคิดแล้วผมก็มุ่งแต่งานมุ่งงานทำจนตอนนั้นผมก็อยู่กับพี่สาวไม่มีบ้านไม่มีอะไรเพราะว่าดูแลครอบครัวหมดซื้อให้พ่อให้แม่ต
อืม
อืมเตือนไว้ทีหลัง่
ัวเองก็อยู ห้องเช่ากับพี่สาวเนี้ย
อืมอืม
จนผมก็พอห่างจากเขาผมก็ทำงานต่อยมวยจนซื้อบ้านของตัวเองก็มีรถคันใหม่มีอะไรเงี้ยก็ทรงตัวได้มีเงินเดือนให้พ่อแม่ทุกคนดูแลทั้งหมดโอเค
ครับ เออ
ก็เลยได้กลับมาผมคิดว่าคนนี้ก็คือใช่อย่างเงี้ยก็ได้ตัดสินใจ
อืม
คือวันนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่มีหลักความมั่นคงในชีวิตเราน้องก็ยังเด็กอยู่ด้วย
ไปขอเขา ใช่ใช่ครับ ใช่ผมคิดว่าผมเป็นคนที่ ไม่อยากเอาเขามาลำบากกับเราเพราะคิดว่าพ่อเขาแม่เขาเนี่ยเลี้ยงเขามาดีถ้าเขา
ฮะ
เออ
มาคบเราเนี่ยเรามาให้เขาหาความสบายเขาไม่ได้เราก็ไม่อยากเอาเขามาลำบาก
โอ้โหนี่
อืม
ผมเป็นคนคิดอย่างนี้
สุภาพบุรุษนะ
จริงๆ
มากกว่า
ขอพี่มด บ้านผมเนี่ยจนเหมือนกันหมด เท่าเทียมกันหมดมันไม่เคยรู้สึกว่าความว่าสบายคืออะไร
ใช่ใช่
จนถึงว่าตอนนี้เขาซื้อบ้านก็ยังอยู่ด้วยกันหมดนะ
ฮะ
ซื้อบ้านที่กรุงเทพอะ
ดูแลหมด
อ๋ออยู่ด้วยกันหมด
ถือว่าตรงนี้ก็พี่สาวแม่ก็อยู่
อยู่ด้วยกันหมดแล้วแหละ
ใช่ครับอยากให้มาอยู่ใช่ครับ
อยู่ด้วยกันหมดเลย10 คน
ใช่ครับก็บางคนก็ทำงานที่เมืองกาญเมือง
แต่งงานไป
ฮะ
อะไรอยู่อีสานครับแต่ผมเป็นคนที่ถ้าเวลาแม่พ่ออยู่ใต้เนี้ยผมจะจ้างทุกคนเลยให้หยุดงานไปใต้ด้วยกันไปนั่งกินข้าวกันแบบนี้
ไปอยู่เหมือนเมื่อก่อน
อ๋อให้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเพราะเมื่อก่อนเราไม่มีโอกาสได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
ใช่ครับอยากให้ ใช่ใช่ใช่ครับ
คือเมื่อก่อนชีวิตเนี่ยพ่อแม่โอเคอยู่ต่างจังหวัดก็จะคอยจับปลาจับปู
กันนะเนอะ
ใช่ใช่
จับอะไรคือภาคใต้มันก็จะมีอะไรเรากินทาง
อืมอืม
ใช่ใช่ครับ
ทะเล
ฮะ
ลูกๆ10 คนจะต้องรับจ้างไปล้างจานตามงานศพ
ล้างอ่านสดบางทีก็เก็บเศษเหล็กเก็บขวดขายเพื่อเอามาเงินไปโรงเรียน
อืม
อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็มันก็จนมากอ่ะ
ครับ
คำว่าจนตอนนั้นคือมันก็มีความสุขที่อยู่กับพี่น้อง
ใช่ใช่ครับมีความสุข
วันหนึ่งเขาบอกจุดนักไออาชีพนักมวยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จาก อยากได้เงิน
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้สนใจความรุนแรงเพราะว่าเราตัวเล็กๆก็โดนรังแกบ่อย
อ่ะ
ไอ้
อืม
จนมีน้องมาบอกกันแหละครับน้องที่เป็นนักมวยมาบอกเฮ้ยลองไปชกมวยได้เงินดีนะ
อืม ครับ
อืม
ไอ้ผมได้ยินแค่นั้นแหละแต่แล้วค่ายมวยมันก็300 เมตรมันไม่ไกล
อ๋อใกล้บ้าน
ก็ไกลๆวิ่งไปได้
ใกล้ๆใช่ใช่ใกล้ๆบ้านเนี้ยก็เลยลองไปดูอันเนี้ยก็โอ้ยกว่าจะกล้าเข้าไปกว่าจะไปได้ชกกว่าจะได้ซ้อมผมก็ทำอยู่งั้นแหละอยู่ค่ายมวยปีนึงครับ
มันวิ่งไปได้อะเออ เขาให้ทำอะไรบ้างในช่วงปีหนึ่งที่ยังไม่ได้ซ้อมเนี่ย
เขาไม่ได้สนใจครับเพราะว่าเขามีมวยที่สร้างอยู่แล้วทำเงินอยู่แล้ว
เออเออ
อ๋อ
เขาบอกมึงอยาก
เขามีนักมวยของเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เขามีอยู่แล้วไง
อ๋อไม่สนใจ
มึงอยากซ้อมก็ซ้อมไปเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรมากจน
อืม
ครับ
น่าจะ ผมอยู่จนหน้าด้านมั้งเขายอมใจอ่อน
เขาเห็นแววเห็นแววเขาเห็นแววเราด้วยเอง
ไม่น่าจะไม่เห็นแววหรอกมึงหน้าด้านเกินไป
อยู่นานแค่ไหนอ่ะ
ปีนึงครับ
ปีนึงอ่ะอดทนขนาดไหนอ่ะ
ปีหนึ่ง คือโดยที่ไม่ได้อะไรไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ต่อยเองทำเอง
อาศัย
ได้แล้วก็กลับบ้านเย็น
อะเล่นเอง
เออ
นะเลิกเรียนก็มาแล้วมาอีกต่อยกวาดขยะบ้าง
แต่ขนาดไอ้ 1 ปีเราดูแล้วว่าการชกมวยเป็นยังไงการทำอะไร
เออ
ใช่ครับ
เป็นยังไง
ใช่ครับ
ครูพักรักจำไป
จดจำมาหมดเลย
ใช่ครับ
แต่ไอ้โอกาสที่จะชกมวยไม่มีหรอก
ไม่มีครับเหมือนใจอ่อนแหละอยากชกก็โอเคขึ้นมาเตะเป้าเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเปรียบมวยพอไปเปรียบมวยเสร็จได้คู่จะชกวันที่6
เออ
วันนั้นเป็นวันที่1ผมซ้อมเตะเป้าอะไรเรียบร้อยแล้วเหนื่อยจะเสร็จแล้ว เพื่อนไม่สบายเพื่อนที่จะไปชกวันที่1อ่ะ ชื่อฉลามขาวไม่สบายเขาเลยเอาผมอาบน้ำแต่งตัวไปชกแทน
ไปชกแทน
ใช่
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจครับ
เชื่อไหมว่าเกิดจะพูดคำว่าเคยเห็นคำว่าแบงค์แดงเนี่ยเห็นในชีวิตไม่เคยเกิน5 ครั้ง
อื้อหือ
เพราะว่าแม่ได้มาปุ๊บก็ต้องรีบไปซื้อของมาให้ลูกกินเพราะลูก10
ใช่ครับใช่ครับ
กว่าคนอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
10 คนเพราะฉันจะเห็นแต่เงินเหรียญ
10 คน
ใช่ครับ
จะเห็นแต่เงินแบบแบงค์ยังไม่ค่อยได้เห็นหรอกเพราะเขาโตมากับเงินเหรียญ
ใช่ครับ
ฮะ
เห็นเงินแดงแรกมันมีพลัง
โอ้โหมีกำลังใจเยอะมากที่เราหาด้วยตัวเองแต่แค่ขอเงินแม่ไปซื้อขนมนี่แบบโดนร้องไห้ประมาณ10 รอบก็ยังไม่ได้
กว่าจะได้ขนมก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ยังไม่ได้เลย
เขาไม่มีจริงๆอะเนอะ
ไม่มีครับมีก็ต้องเข้าใจแม่แต่เราเด็กด้วยแหละอะไรเงี้ย
คือแม่เขาวันนั้นมีโอกาสเจอแม่เขาแม่เขาบอกว่า อย่าว่าแต่เงินเลยเพราะของกินลูกคือผักบุ้งคืออะไรเงี้ยแต่
ก็ที่เก็บตามสวนตามอะไรเงี้ย
ผักกระเฉดอะไรเงี้ยแกไปหามาเงี้ยผักบุ้งอะไรเงี้ยคือ
ผักกระเฉด
เออ
ไปหาปลาหาอะไรเงี้ยตามคูไหนมีปลาแกไปหมด
ครับ
มีพ่วงข้างกันหนึ่งก็ไปเลย
ไฟแรกตอนนั้นอายุเท่าไหร่
10
10 ขวบ
ใช่ครับใช่ครับ
10 ขวบ
10 ขวบไปต่อยไฟแรกละ
ใช่ครับ
ฉายาที่มาคำว่ารถถังมาจากอะไร
ลูกพี่หัวหน้าค่ายคนเก่าก็คือพรพิรมชูโฉมเขาตั้งให้
ฮะ
เพราะว่าเขาชอบมวยเขาเดินสายดูลุมพินีราชดำเนินแล้วมันมีมวยตัวนึงก็คือชื่อปืนกลตอสุรัตน์
ครับ
ที่ตอนนั้นตอนเด็กเขาโอ้โหยิงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแบบฉายาดีมากเขาชกดีมากเขาบอกถ้าก็มีนักมวยก็จะตั้งชื่อรถถัง
ฮะ
ให้มาชกกับปืนกล
อืม
เราได้ชกมากับปืนกล
ได้ชก2 ครั้งชนะครั้งเสมอครั้ง
โอ้โห
ใช่ครับ
ก่อนจะมาเป็นรถถังวันนี้มันผ่านมากี่ไฟแล้วกว่าจะเป็นนักมวยเงินร้อยจนก้าวสู่นักมวยเงินล้าน
โอ้ผ่านมาถ้าเอาจริงๆนะมันไม่ได้นับนะบอกก็เกือบพันนะ
เฮ้ย
ใช่ครับ
นี่กี่ปีเนี่ย10 กว่าปี
ไม่ถึง
ก็ตั้งแต่ 9 ปี 10 ปีอย่างเนี้ยก็ตอนนี้ 26
9 ปี 10 ปี
26
อืม
ครับ
ก็16 ปีนะ
นั่นแหละครับ
จากวันนั้น
ครับ
หลักร้อย จนถึงวันนี้ หลักล้าน
อืม
เคยชกได้มากสุดกี่ล้าน
การล่าสุด8 ล้านครับ
8 ล้าน
8 ล้านนี่คือมากสุดแล้ว
โอ้โห 8 ล้าน
ที่ไปชกที่อเมริกา
ใช่ครับ
ปีหนึ่งชกได้กี่ครั้ง
ก็อย่างสมมติปีหนึ่งนะครับที่ผมแต่ผมมีอาการบาดเจ็บมันอยู่ที่ว่าเราจะบาดเจ็บไหมในไฟนั้นแต่ถ้าไม่บาดเจ็บอย่างเนี้ยเริ่มตั้งแต่ชกอเมริกาเนี่ย ชกอเมริกาเสร็จก็จะมีสิงหาตุลาธันวาเนี่ยก็จะล็อกแบบนี้อย่างเงี้ย
ล็อก
ครับ
3 เดือนครั้งอะไรเงี้ยเลยเนี่ย
คิวเลย
เพราะว่า
อืม
พอตอนนี้ผมเป็นแชมป์แล้วเนี่ย
ฮะ
มันมูลค่ามัน
มันยังเด็กอยู่นะ
มันสูง
เยอะมาก
แล้วก็
มันก็
แล้วก็
มีคนอยากจะมา
จะสูงมันจะแพง
ใช่ใช่ครับ
ชิงแชมป์เราเยอะด้วยนะ
ขึ้นเรื่อยๆฮะ
ใช่ครับมัน
อยากมาแย่งเข็มขัดเรา
แพ้เราได้เท่าไหร่ถ้าเรามุดเราแพ้
ถ้าแพ้เราเสียแชมป์เราก็จะตกมาเหลือ2
อ๋อเงินก็ยังเหลือ2 ล้านอยู่
ค่าตัวตก
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมติชนะมันก็จะบวกขึ้น
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็ มันก็ขึ้นจนเห็นว่ามีแว่วๆอาจถึง15
15 ล้านเหรอ
แมตช์หน้าที่15
ก็อาจไม่รู้แมตช์ไหนแต่มีแว่วๆมา
มันจะมีสักแมตช์แหละ
แล้วเราต้องแบ่งใครบ้างอะ
มันจะมีสักแมตช์
ก็เราเหมือนนักร้องทุกอย่างมันต้องมีต้นสังกัดมีหัวหน้าค่ายแล้วก็แบ่ง
เออ
70-30
ครับ
เราได้ 70
อ๋อ
ใช่ครับ
พอ30เขาก็แบ่งก็โอเค
ก็โอเคเขาปั้นเรามา
ใช่ครับเพราะว่าเราตกลงกันอย่างนั้นเพราะอย่างเราดูแลตัวเองด้วยทุกอย่างเราดูแลการกินการอะไรเราดูแลตัวเองหมดนะ
อืม
อืม
ทุกอย่าง
เป้าหมายสูงสุดในชีวิตนักมวยของ
โหนี่สูงสุดแล้วผมไม่คิดด้วยซ้ำตั้งแต่ไปอยู่อีสานว่าผมจะมาคว้า แชมป์โลกมาจับเงินล้านผมไม่คิดผมแค่อยากทำอาชีพนี้สิ่งที่ผมรักให้มัน มีประทังชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ย
เออ
แต่ถามจริงเวลาถ้าเวลาชกมวยจะใครเป็นคนคิดให้วะกวนมันกวนประสาทมันกวนอ่ะลองดูเวลาชกมวยแกจะต้องทำยังไงก่อนขอแค่มีเพลงไหม
โคตรโคตรกวน
เหมือนคาดเวลาชกมวยแกจะมีของแกจริงๆมัน
มันก็เป็นตัวของผมอะ ผมก็อยากเป็นตัวของผมโชว์ในความเป็นผมมันนะแบบ
เนี่ย
หน้าเนอร์พี่เขาแบบโอ้โห
ยีวันหมดอะแต่ก็พอสิ้นสุดราคามันก็ เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันเสร็จ
เออเป็นเพื่อนกัน
บางทีแบบมีเต้นมีเต้นด้วย
ก็คือผมอยากใช้เวลาตรงนั้นอะ ในเวลานั้นมันเป็นของผมผมอยากโชว์ในความผมให้ทุกคนตีตั๋วมา
ครับ
ให้มาดูโชว์มันเป็นโชว์
ชอบผมใช่ครับทั้งโหดมันฮาเนี่ยอยากให้ทุกคนได้รับในตรงนั้น
มันเป็นสไตล์เราใช่ไหม อืม
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.